วันนี้ครับผมพามาดูนะครับหน้างานบนดาดฟ้าที่เป็นงานกันซึมนะครับ วันนี้นะครับพี่ช่างเนี่ยเริ่มทำการรื้อกันซึมเดิมออกแล้วนะครับเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นกันซึมเดิมของที่ ช่างทั้งเนี่ยได้ลอกไว้นะครับ เพราะว่าในการทากันซึมนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลอกกันซึมเก่า นะครับ การที่จะทากันซึมใหม่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้มันมีโอกาสที่มันจะรั่วซึมได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ของเดิมของเขาอะนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขาทาไว้เป็นเนื้อใยแก้ว นะครับหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมี เขาทากันซึมมาแล้วเนี่ย2 ครั้งนะครับ โดยที่เขาไม่ได้ลอกของเก่าออกเลยนะครับทำให้กันซึมที่เขาทาล่าสุด นะครับ มันอายุการใช้งานมันสั้น นะครับ ทีนี้เราก็แนะนำลูกค้านะครับให้เรารื้อกันซึมเดิมออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะทากันซึมใหม่เข้าไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ นี่ก็พื้นที่บนนี้นะครับ เราไม่สามารถจะใช้เครื่องขึ้นมาลอกกันซึมได้นะครับ ก็ต้องให้ใช้ พี่ๆช่างเขาอะนะครับ ใช้มือในการลอกออกมานะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึง แต่ก็ต้องเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ที่เป็นกันซึมเดิมต้องลอกออกให้หมดไม่เช่นนั้นนะครับ ในการทากันซึมใหม่ให้ลูกค้าเนี่ยมันจะ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ มันอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่าลูกค้าก็บอกมาแล้วว่าเขาเพิ่งทาได้2 ปีนะครับ แล้วก็เกิดอาการรั่วซึมอีกนะครับมันเนื่องจากเกิดมาจากการที่ รอบที่แล้วที่เขาทากันซึมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ลอกพื้นผิวเก่าออกเลยนะครับ ในการทำลงสีกันซึมใหม่เข้าไป มันทำให้มันยึดเกาะได้ไม่ดีนั่นเองนะครับ